รู้ไหมครับว่าช่วงฤดูรดแล้งของทุกปี ชายหาดลับแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคายจะปรากฏตัวขึ้น หาดจอมมณีเป็นหาดทรายที่งดงาม ซึ่งเฉิดฉายในยามแม่น้ำโขงลดระดับลง ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม หาดนี้จะยาวประมาณ 200 เมตร ตั้งอยู่ใกล้ตัวเมืองหนองคาย และสะพานมิตรภาพไทยลาวที่ 1 เป็นจุดนัดพบของคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวที่มามีความสุขกับการเล่นน้ำ ทำกิจกรรมหลายๆ ริมน้ำโขง บนหาดแปลกตาที่โผล่ขึ้นเฉพาะฤดูกาลนี้เท่านั้น เมื่อฝนโปรยปรายและน้ำโขงเพิ่มขึ้น หาดจอมมณีก็จะละลายหายไปทันที เหลือแต่ความทรงจำของคนที่เคยมาเยือน ไม่ต่างจากหาดบ้านเสงียวที่ปรากฏขึ้นในบางปี เป็นเสน่ห์แห่งธรรมชาติที่สร้างปรากฏการณ์สุดตื่นเต้น ให้เราได้สัมผัสกับเอกลักษณ์ของไทยในแบบที่ไม่อาจพบเห็นที่อื่น หาดจอมมณีไม่ใช่แค่ชายหาดธรรมดา แต่มันคือขุมทรัพย์แห่งการท่องเที่ยวที่เชิญชวนให้คนมาหลงใหลในฤดูแล้งครับ เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ